อ้าวโลกมันกลมจริงๆเลยเนาะเขาเคยเป็นแฟนเก่าพี่เองแหละแต่ดูตอนนี้สิเป็นแค่แม่ค้าขายลูกชิ้นกระจอกกระจอกแค่บอกว่าเป็นแฟนเก่าพี่พี่ยังอายเลยอ่ะฉันให้ไม่ต้องเกรงใจนะแค่นี้เศษเงินของฉันคนกระจอกแบบเธอก็คงต้องอยู่กับร้านลูกชิ้นไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
สวัสดีครับ ผมเดี่ยวนะครับ เจ้าของบริษัท LKT ที่คุณมาเสนองานไว้ครับ ผมจะแจ้งว่างานของคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ
จริงเหรอครับงานของผมผ่านแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเตรียมเอกสารเข้ามาให้ผมพิจารณาได้เลยนะครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาขอบคุณคุณเดี่ยวมากเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
โยกพวกเราได้งานใหญ่กันแล้ว
จริงเหรอ พวกเราจะรวยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าได้เซ็นสัญญาเมื่อไหร่หยกอยากได้อะไรพี่จะหาให้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มค่ะ
อ๋อโอเคจ้า
กี่บาทคะ
20 บาทจ้ะ ลูกชิ้นไหมจ้าลูกชิ้นทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้าไม้ละ10 บาทเลยนะ
เอ๊ะ นั่นมันวานี่
มีอะไรเหรอคุณ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอก
ลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นทอดใหม่ร้อนๆเลยจ้า
อ้าวโลกมันกลมจริงๆเลยเนาะ
บาส นี่คุณรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักสิ พอดีแม่ค้าคนนี้เขาเคยเป็นแฟนเก่าพี่เองแหละตอนสมัยเรียนเรียนเก่งมากเลยนะ เป็นถึงหัวหน้าห้องแถมยังเป็นดาวคณะอีกด้วย แต่ดูตอนนี้สิเป็นแค่แม่ค้าขายลูกชิ้นกระจอกกระจอกแค่บอกว่าเป็นแฟนเก่าพี่พี่ยังอายเล ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าพี่บาสจะเคยคบกับคนแบบนี้ด้วย
ก็ไม่ได้เต็มใจคบเท่าไหร่หรอก จนก็จน
ฉันจนแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ ถ้าไม่ซื้อก็เชิญออกไปจากร้านฉันด้วยค่ะ
แหม แม่ค้าร้านนี้ใจร้อนจริง อ่ะ ไหนดูสิ จะซื้อดีไหมนะ ไม่ซื้อดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าซื้อดี เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า มันดูสกปรกยังไงก็ไม่รู้เนาะ
นั่นสิคะ
แม่ค้าจนๆดูสกปรกขนาดนี้ ลูกชิ้นก็คงสกปรกไม่แพ้กัน กินเข้าไปต้องท้องเสียแน่ๆ
ลูกชิ้นฉันไม่ได้สกปรกหรอกค่ะ ความคิดของคุณต่างหากที่สกปรก
อุ้ย
ดูสิคะพี่บาสแม่ขาปากเก่งซะด้วย
นั่นน่ะสิ <laughs> อ่ะฉันให้ ไม่ต้องเกรงใจนะแค่นี้เศษเงินของฉัน ฉันสงสารเธอนะ วันวันหนึ่งคงขายได้ไม่กี่บาท ไม่เหมือนกับฉัน ที่กำลังจะได้งานจากบริษัท LKT แล้ว
นี่พวกคุณมาเสนองานที่บริษัทนี้เหรอ
ก็ใช่นะสิทำไมอิจฉาเหรอ
อิจฉาไปก็เท่านั้นแหละนะ คนกระจอกแบบเธอก็คงต้องอยู่กับร้านลูกชิ้นไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
ไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวคุณเดี่ยวรอนาน
จ้ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย เป็นไงบ้างครับคุณเดี่ยว คุณเดี่ยวไม่โอเคตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้
เรื่องเอกสารผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมโอเค
งั้นเราเซ็นสัญญากันเลยไหมครับคุณเดี่ยว
ได้ครับ
นี่ครับเอกสารสัญญา
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ครับ
ฮัลโหล
โอ้ย จะโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย
เอานายังไงคุณเดี่ยวเขาก็อนุมัติแล้ว เราได้งานนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ
เออ ก็จริง งั้นถ้าได้กำไรมาเราไปเที่ยวต่างประเทศกันดีไหม
ได้สิ ไปญี่ปุ่นกันนะ
ได้
แต่หยกขอกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิจ๊ะ พี่ให้5ใบเลย
เฮ้ยสัญญานะ
สัญญา
แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
คุณเดียว มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ผมว่าคงจะไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ
อะไรกันครับคุณเดียว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
นั่นสิคะ เพราะอะไรคะ
ก็เพราะนิสัยของพวกเธอไง
ว้า
แม่ค้าคนนี้ที่พวกคุณดูถูก เขาคือ แฟนของผม
ฮะ
ฮะ
แฟน
แฟน ว้าผมขอโทษนะ ผมไม่รู้จริงๆ
ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกัน
เห็นใจพวกเราเถอะนะ เห็นแก่ที่เราเคยรู้จักกันก็ได้
ขอโทษนะ พอดีฉันไม่เคยรู้จักคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณอ๋อ แล้วไอ้เศษเงินที่พวกคุณให้ฉันมาเนี่ย เก็บเอาไว้ใช้เองเถอะค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้คุณน่าจะจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าฉัน
ว้า
ออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว อย่าถึงขั้นต้องให้เรียกรปภ.มาลากคอออกไป เชิญ
คุณเดียว
ไปสิ
ได้ครับได้ครับ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยไหนบอกว่าจะพาฉันมาเซอร์ไพรส์ไง
ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะเป็นแบบนี้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน